มันร้องไห้ออกมาจากความว่าเรามาอยู่ตรงนี้ทำไม เพราะว่ามันจะมีในช่วงหนึ่งที่ไปโดนบูลลี่มึงทำอะไรได้แค่นี้
แล้วไปเพี้ยนลงไปไม่ได้ช่วงแรก
เพียน ทำไปก็โดนแต่คนด่าไปก็ร้องไห้ออกมาก็เป็นนุกที่มาปลอบก็ช่วยกันทำตั้งแต่ก้าวแรกที่ร้องเพลงนุกก็จะช่วย สอนเสมอช่วยบอกว่าสมควรทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ครับ
นุกก็บอกเขาว่าอย่าไปสนใจเราทำให้มันเต็มที่ก็พอแล้วนุกรู้จักเขามานานมีความเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้วเขาทำได้อยู่แล้ว
มีช่วงหนึ่งที่ปลายดาวในชีวิตแล้วฟังแต่เพลงอกหักเปิดเพลงเศร้าฟังปุ๊บนุกธนดลเดินเข้ามามันเปลี่ยนเป็นเพลงบักแตงโมมานั้นโอ้บักแตงโมโอ้สอไอ้เอ้ามันเปลี่ยนทำไมนี่เศร้าอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เรายิ้มขึ้นมาแล้ว
ฐานะนุกกับปายตอนนี้พวกเราอยู่ด้วยกันมากตอนยังไม่ดังตอนดังแล้วก็ตอนถึงปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมากอยู่ด้วยกันทุกเวลาไปกินข้าวไปนั่นไปด้วยกันตลอดก็เลยมาคิดดูมันไม่ใช่เพื่อนแล้วคือมันจะเป็นกึ่งกลางระหว่างเพื่อนและแฟนมันก็หาคำแล้วก็หานิยามไม่ได้ก็เลยเอาเพื่อนเลยแล้วกันเราเป็นทุกอย่างให้กันและกัน
ตั้งแต่ทุกข์ยากแล้วก็มาจนวันที่เราก็ถือว่า มาอีกระดับหนึ่งเพื่อนอาจจะอยู่แค่เวลาที่เราสนุกแต่พอมาถึงในสถานะเพื่อนมันอยู่ในทุกช่วงเวลาสุขเศร้าเสียใจ
เราบางครั้งเราไม่ได้อาจจะไม่ได้พูดเป็นคำพูดหรอกเราแค่มองตาแล้วก็กูก็รู้นะผมรู้นะว่าคุณไม่สบายใจอะไรเงี้ยมีอะไรก็พูดได้แค่เราได้มานั่งอยู่ใกล้ๆกันก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกำลังใจให้กันมากแล้ว
มันเป็นความใส่ใจอย่างหนึ่งมากครับเรานั่งกินข้าวด้วยกันสองคนนุกก็เดินไปหยิบน้ำมากินแล้วมันเป็นอะไรที่มันรู้ว่าชอบกินโค้กก็หยิบโค้กกับน้ำเปล่ามาให้ไปสองขวดสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้มันก็
คือมันรู้ไง
happy แล้วก็มีความสุข